นาฬิกาสวยจังเลย
อืม
ทำไมลูก
อืม
อ๋อมันหลวมมันต้องทำให้เข้า ยูยูชอบใส่หมวกค่ะพี่ๆทำไมชอบใส่หมวกอะลูก
เพราะว่าเดี๋ยวฝนตกใส่
อ๋อฝนตกใส่เหรอคะ ไหนแม่ดูสิโอ้
แม่ดู
ไหน ดูหันหน้าหาอะไรสดก่อน ป๊าป๊าลุกขึ้นเลยค่ะ ไหนดูสิ สวยที่สุด <laughs> ไปค่ะ ขอบคุณค่ะ เหมือนนาฬิกาค่ะ ว้าว สวยจังเลย
แม่ขา
จ๋า
แม่ พรุ่งนี้แม่พาพาไปงาน งานอะไรนะ
กาชาดเหรอ
แม่ไปงานไทยไปงานจะได้อีกไหม
กาชาดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เราต้องหาก่อนว่ามีที่ไหนบ้าง ที่ที่วันนั้นน่ะหมดแล้ว
อ๋อ อาโลตัสก็ได้
โอเคบอกพ่อเลยลูก
อาบเรียบด่วนก็ได้
เรียบด่วนเหรอคะ อ๋ออยากไปเรียบด่วนเหรอ อยาก
ใช่เรียบด่วนมีรถไฟด้วย
โอเคค่ะ
แต่ว่า
แต่ว่าอะไรลูก
งานจะยอดอ่ะ
เอาน้องบุ๊ค
งานงานบ้านหนู ก็เข้าไป ที่เรียบด่วนอ่ะร้านไม่มี
อ๋อโอเคค่ะลูก
ป๊าเปลี่ยนเชือกนะคะ
ท้องกี่เดือนแล้วคะแปดเดือนกว่าแล้วเธอ โอ้ยยุสวยจังเลยดูสิ
แม่แม่สวยไหมล่ะ
แม่ไม่รู้อ่ะยุว่าแม่สวยไหมล่ะ
แม่ก็สวย
จริงเหรอ
อาแม่ไอ้ปลาของแม่
อันนี้ของลูกแม่ไม่ได้ใส่วันนี้ เดี๋ยวแล้วตอนนี้กี่โมงแล้วลูก
โมงครึ่งแล้ว
ตอนนี้กี่โมงนะ
เจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งโอเค
ลงเครื่องมาอย่างไอ้โหลดเชื่อ
แม่แม่น้ำ
ค่ะ น้องจับมือแม่ไว้ลูก
ไม่ค่ะ กินตนเองได้แล้ว
ยูโตแล้วเหรอ
ใช่
เดี๋ยวไปเช็ดเอา
แต่ยูต้องระวังนะ
ค่ะ
ก็ก็สี่สี่หนึ่งก็ว่าก็สี่หนึ่ง
น่ารักจังเลยอ่ะ ไหนดูสิ
เรียกก็ว่าก็เรียก
มาเรียกป๊าป๊ามาเร็ว
นั่นเอง
เจ็ดโมงครึ่งอยู่เลยลูกเราฉัน ใส่เสื้อแบบนี้แล้วสบายตัวค่ะ แต่ว่ามันก็ดูตัวใหญ่ อีกตั้งเดือนหนึ่งน้ำหนักก็ขึ้นแล้ว ตะกร้าเดี๋ยวค่อยขึ้นนะคะ เปิดรับสมัครแดนเซอร์อยู่ไหม ท้องไม่ค่อยได้รับงานเลยค่ะ
มานี่ป๊าป๊าเปลี่ยนเชือกก่อนค่ะ เสียงอะไรคะ โอ้
ไปไหนคะ ไปหาคุณย่าค่ะ ไปบ้านค่ะ บ้านที่น้ำตกค่ะ ไปเราลงไปก่อนไป
การยังอยู่นี่
อ้าว มีคนบอกว่ารวยชาติหน้าก็ใช้ไม่หมด เฮ้เธอ ฉันว่าคนเราสามารถใช้เงินหมดได้ง่ายนะ แต่มันอยู่ที่วิธีการใช้ ส่วนคนที่เขาเก็บเงินน่ะ มีพันหนึ่ง สองพัน หมื่นหนึ่ง แสนหนึ่ง เขาก็เก็บได้นะ ถ้าเขาจะเก็บมันอยู่ที่วิธีการใช้ อะไรคะ
พี่แม่
ไหนเต้นให้แม่ดูสิ อ่ะ เอ้า ดัง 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 ดัง
พักพักพัก พักพัก ใจพัก
รอแม่ด้วยไหม แต่งตัวสวยจังวันนี้ อ้าว คนดูกลับมาเฉยเลย น้องคนเล็กเป็นอะไรเหรอคะ หมายถึงใครอะคะ อยากมียูจีนเป็นของตัวเอง <laughs> ดูผ่านไลฟ์เจนนี่ไปก่อน ยูจินค่ะ ยูจินค่ะ
จ๋า
ดอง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  อ๋อ จุ๊บเบบี นะคะ ยูจินยังใส่แพมเพิร์สไหมคะ ถามว่ายูจินยังใส่แพมเพิร์สไหม
ยังเลยค่ะ
ยังไม่ได้ไม่ได้ใส่แล้วค่ะ ยูจินบอกได้แล้วปวดฉี่ปวดอื้อ ไปด้วยได้ไหมมันไม่มีสัญญาณน่ะทุกคน ที่น้ำตกมันไม่มีสัญญาณ
ไม่เอา
ถ้าแต่งตัวเหมือนกันทำไมเนี่ย
ของสีเข้มกว่า เขาไม่จุดจุดสองอันของเป็นสีขาว อะไรที่เหมือนญี่ปุ่นเลย
จริงเหรอ
เอามาก็เหมือนญี่ปุ่น
อ๋อเหรอ
ขอโทษด้วยนะ
ป้ายิวถ้าอยู่หาดใหญ่ก็น้ำหนักขึ้นค่ะเพราะป้ากินเยอะ
ป๊าป๊าป๊าอยู่ฝั่งนี้มันมีอยู่ฝั่งนั้น
เพราะว่าไงนะ
ป้ายิวดูอวบขึ้นไหม
ขึ้นหน้าปาก
ใจ ฮ่าฮ่า
เอาสิ ให้มันรู้กันไป
I love TikTok
ให้มันรู้กันไป
เวลาเข้าลิฟต์ยูต้องรอแม่ไหม
ลิฟต์จุฬารับใช่ปะ
คนละลิฟต์ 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 คนละลิฟต์
ไม่มีสัญญาณด้วยช้า ไม่มีสัญญาณด้วยช้า
อ่ะจับมือแม่ ค่ะ เอ้ยรถตัวเองอยู่ไหนเราไปรถตัวเอง
เออ
เอาก็อันเมื่อคืนอะที่เสียบอยู่อะคืออันสำรอง อันเมื่อคืนที่เสียบอยู่คืออันสำรองแล้วก็อันที่ น้าแป้วกับบีใช้อีกอัน มาลูกมา หน้าไหนรถอ่ะ มันไม่จอดข้างหน้าประเด็นยกขามานี่ก่อน
วันนะ ให้ก็
น้าบ่าวเอาผ้าคิตตี้มา
ระวังลูก
คันนี้ ยูจินขามาหาแม่ก่อน
ไม่ใช่แบบนั้น เดี๋ยวมันจะสีดำด้วยนะ เดี๋ยว
ซาลาเปาน่ากินซาลาเปาไหนวะ
นี่เสีย
ลูกสาวคะลูกสาวมาหาแม่ก่อนค่ะ น้องเดินระวังนะคะลูก
ต้องเรียกผีแม่
มันมีรถค่ะพ่อจับมือแม่เลยมันมีรถลูก จับมือแม่ก่อน ไม่ได้ลูกมันมีรถ
สวัสดี
<laughs> โอเค เออได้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  ยูจินถ้าหนูเจอยูจินหนูบอกขาสิลูก ถ้าก็บอกอ้าวยูจิน
มันขอโรงแรมใหญ่มาก
เล็กขี่พร้อมกันก็ได้
เพลงลูกนู้นทำไมบอกลูกว่ามัน
ยูแม่บอกแล้วห้ามปล่อยมือแม่ไปรถป๊าป๊าค่ะ
แม่เอาไปเรื่องนั้น
เจอเรื่องตกกันนะ
เต็มแล้วนั่งกันยังไงอ่ะ นั่งพอเหรอ
แล้วมาไปว่าเดี๋ยว
อยากนั่งรถอันนี้ป๊าป๊าอย่าเพิ่งสตาร์ทนะ ป๊าป๊าอย่าเพิ่งสตาร์ท
ดูขึ้นรถก่อน
ทุกคนเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนนะคะ รู้จักมือแม่
ป๊าป๊าอย่าเพิ่งสตาร์ท ป๊าป๊า
อย่าเพิ่งสตาร์ท <laughs> หนูก็มาใกล้ๆแม่สิ กลัวรถพ่อเสียงดัง ถ้าอยู่อยู่ในรถมันก็ไม่ดังค่ะไปเราขึ้นรถก่อน ไว้นู่นแหละนะบ่าวเอาแค่ผ้าคิตตี้ค่ะ ยูไม่เอายูมีรถนะไม่วิ่งแบบนี้แม่สอนแล้ว แม่ก็ตามอยู่แต่แม่มีเบบีเราไปนั่งรถป๊าป๊าเถอะ
ไม่เอา
มันมีของเยอะมันนั่งไม่พอค่ะ ไปเราขึ้นรถป๊าป๊าเดี๋ยวแม่ปิดหูให้
ไม่เอา
อ่ะงั้นออกมาก่อนให้ตาบ่าวถอยมาให้ค่ะ
ป๊าป๊าอย่างเมื่อตานะ
ป๊าป๊ายังไม่สตาร์ทลูก
ไม่เอา
อุตส่าห์วิ่งมาบอก
ป๊าป๊าอย่างเมื่อตา
โอเคค่ะไม่สตาร์ท
โอเคอ่ะอ่ะลูกขึ้นรถก่อนป๊าป๊ายังไม่สตาร์ทมาค่ะจับมือแม่ เอ็นดูอ่ะ แล้วเราไปรถป๊าป๊ากันไม่ได้หรอ
ไม่
แม่อยากไปกับป๊าป๊านี่
ขึ้นไปกันนี่เหรอ
ค่ะ
ตันกันนั้น ไปกันนู้นยังไม่ลง
ใช่ไหมคะพ่อ
ไม่บ้า ทำไมยังให้หน่อยค่ะ
ก็ไม่เอาอีก
ไม่เป็นห่วง
เย
ไม่นั่ง้อ่ะ นั่งตรงไหนกลัวอยู่นั่นแหละ
เย้
อืม
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาหมอนกับผ้าห่มกัน
นะคะแม่ให้ยูยูไปเล่นเล่นของเล่นที่เซ็นทรัลไหม
ป้าคิตตี้
มันมีขาทำไมให้ยูยูยูไปไปเล่นของเล่นที่ห้างไหม ให้ไหม
เดี๋ยวเราไปซื้อหนังสือกันไงครับพ่อใช่ไหม มีร้านหนังสือข้างนอกห้างไหม
เนี่ย
หรอ
เราไม่ยอมอยากมาเล่นของเล่นน่ะ อื
เขาบอกว่าอยู่กลัวอะไรคะเมื่อกี้
ม ตัวเสียงดังอ่ะ
เห็นไหมถ้าเราอยู่บนรถมันก็ไม่ดัง เดี๋ยวบอกอีก
โดน
ไปตน
แต่ว่าให้บีไปซื้อของซื้อข้างก่อนก็ได้
ซื้ออะไรอะคะ
หนังสืออยู่จริงไง
อ๋อไม่เป็นไรได้งั้นอะตอนแรกว่าจะไปซื้อเองเฉยๆไปตนเลยก็ได้
แต่ไม่ต้องก่อน
ไปงานสินค้าไหมคะมีเขตแปดโอ้เดินไม่ไหวค่ะ เพราะว่าท้องแก่มาก เดินไม่ไหวอ่ะ ใช่ไหมคะลูก
ถ้าตั้งไปตนนะ
ว้าว
มันอยู่ในบ้าน
แม่ขานั่งยายเดนท่าน
อ๋อเดี๋ยวเรามาตอนเย็นค่ะวายรถป๊าป๊าขูดอีแล้ว แล้ววิ่งไปวิ่งมาหน้าเอ็นดูนี่แบบว่าไม่รู้ทำยังไงดีพอวิ่งไปที่รถอันผ่านเบาะเต็มใช่ไหมเออวิ่งไปบอกป๊าป๊าก่อนนะยังไม่ได้ขึ้นรถวิ่งหาตัวเองป๊าป๊าอย่าเพิ่งสตาร์ทแล้ววิ่งกลับไป
ก็เล่นแล้วสนุก
เอ้ยเขาร้อง แต่เนี่ยเขาก็รู้แล้วว่าไม่ได้ดังเห็นไหมป๊าป๊า ป้าหาแวะเซเว่นได้ไหมไม่อยากกินไอติม
กินด้วย
โอเค ไม่อยากกินช็อกป๊อป
มันไม่เป็นแบรนด์เหรอตัวเองจะขับรถ
ฮะ คือป๊อปอะไร
ไม่เราไม่ได้ครับ
มามีค่ะอยากกินไอติมเป็นรสที่ตักค่ะ
ได้ค่ะแม่ขอกินที่เป็นช็อกโกแลต
ที่มันถือเหรอ
ใช่
มันละลายนะ
ได้ค่ะได้ไหม
แม่รีบกินได้ไหม
ได้ค่ะแม่จะรีบกินไม่ให้มันละลายเลย
ใช่แม่แม่เอาก็มันถือด้วยนะจะตามแม่ละลาย
ได้ค่ะ
พ่อ
ค่ะ
ตัวเลือกเอา เอาพิมพ์รสอะไร
พูดเพราะๆค่ะ
ฮะ
พูดเพราะๆค่ะ
ป๊าขา
ค่ะ
ป๊าป๊าขา
ค่ะ
ป๊าป๊าเลือกไอติมรสอะไรคะ
รสวานิลาค่ะ
ที่ลาก็ไม่มีค่ะ
อ้าว
แต่เอาแบบที่ถือได้ไหมล่ะ
ได้ค่ะ
เอาแบบของได้ไหมป๊า
ได้เลยเหมือนยูเลยค่ะ
ได้ หอม
หอมมาก ชอบดมสาบตัวเองแล้วบอกว่าหอม ใส่หมวกช่วยจังเลยอ่ะ
ทำไมคะ
อืม
เราพรุ่งนี้ต้องวันเกิดอยู่ห้าปี
ยังไม่ถึงลูกอยู่ตอนนี้อายุสามขวบอยู่เอง
เกิดอายุห้าปีแล้วเหรอ
เออวันเกิดอยู่ตอนแล้วน่ะได้ละ
เดือนหน้าวันเกิดแม่ไง
เอาเอาเอาห้าเลยนะวันเกิดของหนูอ่ะ
โอเคค่ะ วันเกิดอยู่ยูอะอยู่ใกล้ป๊าป๊าส่วนวันเกิดหมาเมียอยู่ใกล้น้องเบบีในท้องไงลูก
หนูก็อยากไปอ่ะ มันมียุงก่อนให้อยู่อีกไหม
ซื้อให้อยู่แล้วค่ะ
แล้วของใครบ้างอ่ะ
แม่ก็ซื้อของขวัญให้ยูตลอดเพราะแม่รักยูยูมาก
ของใครบ้าง
เยอะมากค่ะ
ของใครเนี่ย
ลาลี่
ของใครบ้าง
หมายถึงอะไรอะลูก
ของ มามิ ข
ยังจับลูกไว้ด้วยเดี๋ยวเบรก
จับอยู่ค่ะนี่
อง ปะ
กอดอยู่
ของ
ของ
ลี
ว้าว
ของ ป้อน
เดี๋ยวแม่เรื่องเบาะไปหลัง
ของพี่แพรวของป้าดี้ ของป้าหมี ขอ
รถป๊าป๊าสวยไหมคะ
ง
อืม
ของ ป้านาน
เอ้า
ของ พี่ซู
เอ้า
พี่ พี่ซูกลับบ้าน
ใคร ใครน่ารัก
อืมของใครบ้างอ่ะ
มีเยอะมากเลยอายุมานั่งตรงนี้กับแม่ก็มี
อืม แม่หาของกินได้ไหม
มามายืนตรงนี้กับแม่
อ้าว
อ้าย
ตอนนี้
เอาเนี่ย ติด
โอ้ พ่อก็ไม่บอก
พ่อก็ไม่บอกเลยอ่ะ
อุ้ย
<laughs> ระวังค่ะ
โอ้ย
แมกเนต
ก้มไม่ได้ด้วย
ไม่ อ๋อมามา
มันสั่นมากเลยนะ
แม่ดู แบบมัน
แล้วใครซื้อเซเว่น
โย่
เอ้ยอย่าปิดสิลูก
อืม
ถ้าเราปิดแอร์เราจะหายใจไม่ออก
อืม แม่ดูดูสวยไหม
สวย
สวย
ป๊าป๊าอันนี้สวยไหม
มาก
สวยมากเลย
ป๊าป๊าไม่สวยนะมันไม่สวย แม่ยอมใส่หมวก
ไม่ยอมใส่หมวกใช่ไหม
ผมพ่อเด็กๆอ่ะย่ายังไม่ใส่หมวกนะฝนตก ฮะ มันตกเปียกหมดแล้ว
ได้ อ้าว เพลงใส่เสื้อสีแดงกับรถอยู่นะ
ป๊าค่ะ นี่ นี่อยู่เองไม่ใช่ป๊าป๊า
โอเค
กลับบ้านแล้วนะ วะ
วันนี้เราตามติดชีวิตยูจินเหรอ
ไม่น่า
ที่พี่บอกว่า
ป๊าป๊าอยากจะกินขนมใส่หมาให้ดูนะ
ที่พี่บอกว่ายูสวยมากเลยนู่นไงเซเว่นป๊าป๊า
อ่าฮะ
มีเค
พ่ออยาก
เอฟ ซี ด้วยนะ
ป๊าป๊าอยากเอาอยากซื้อไอติมเซเว่นน่ะ งั้น
จุ๊บป๊าป๊าก่อน
พ่อแวะก่อนนะ
จุ๊บป๊าป๊าก่อน
พ่อขาไว้ก่อนค่ะ
พ่อขาแวะหน่อยค่ะ
ได้จ้ะ
จิ๋วหิวไอติม แม่หิวไหม
แม่อยากกินช็อกป๊อปรสช็อกโกแลต
เอออยากกินติ๊กตักค่ะ
พ่อฝากซื้อช็อกป๊อปหน่อยนะคะ ถ้าไม่มีเอาเป็นกรวยช็อกโกแลตนะ
ป๊าป๊าค่ะน้ำยาเป็นกล้วยหน้าไหม
แม่เอาช็อกป๊อป
มีช็อกโกแลตน่ะ
มันมีกรอบๆด้วย
นั่นไง แม่จ๋า
กา
เดี๋ยวจะเอาที่ตักนะ
โอเคค่ะ
เราจะซื้อของเล่นเพื่อให้เต็มเต็มไปเลยหนักหนักหนักไปเลย
โอเค โอเคค่ะ
ถึงเซเว่นแล้ว
นู่นตรงนั้นว่างพอดีเลย อันนี้ก็ได้ค่ะ
ตรงนั้นว่างอ่ะ
ถูกพ่อสิคะ
เนี่ยตรงนี้ว่าง ทำไมตรงนี้ว่างอ่ะ
นี่เราจอดตรงนี้ก็ได้ลูกหน้าเซเว่นเลย
อืม มันไม่สตีฟ
ว้า อุ้ย
อืม
สตีฟสีชมพูกับสีฟ้า พ่ออยากไปดูหนังสตีฟอะ
ได้ครับ
เอาไปไปกับพ่อไป
เอาแม่ล่ะ
แม่ไม่ไหวแม่รอที่รถแม่ขอช็อกป๊อปนะคะ
โอเค
ตอนนี้ค่ะแม่เอาน้ำสิง
อ่าถือตังค์ไว้
เอาแม่เอาน้ำสิงด้วยช็อกโกแลตด้วย
ป้า
เอาถือตังค์ไว้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ไหนบอกพี่ๆได้ตังค์ไหม
แม่ไหนกระเป๋าอยู่อ่ะ
ไม่มีค่ะไปกับพ่อไป
แม่หาไว้ที่ตรงนี้นะ
จ้า